ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่จากร้าน dreammie นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกก็จะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ เป็นถ้วยไอศครีมนะ แบบนี้เลย ถ้วยไอศครีมนะคะ ก็มีแท็กนะคะ ลายๆแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ มีรสสองรสนะคะรสนี้กับรสสตรอเบอรี่เราก็เลือกมาเป็นรสนี้เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปตัวนี้นะคะ เป็นปลาหมึก ปลาหมึกแบบนี้เลยนะ slow มาก คือ slow จริงๆอะ ไม่รู้ของแท้หรือเปล่านะ ถ้าของก๊อปก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปอันนี้เป็นสไลม์ของน้องเรานะคะ แต่ว่ามันเหลวแล้วมันเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำยาทำสไลม์เพิ่ม ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเมลอนบันนะคะ นี่เป็นเมลอนบัน เดอะมอลล์อยู่ชั้นประมาณชั้น 4ค่ะ แล้วก็ เขียนว่าของคอนนิกนะ อันนี้เป็นของแท้แน่นอนนะคะ จริงแท้ ชิ้นต่อไปคือชิ้นนี้จะบอกว่าหายากมาก ถ้าเพื่อนๆได้มารักษาให้ดีนะคะ คือแพงและหายากซุปเปอร์มากๆของมากๆเลยนะคะ ก็คือชิ้นนี้ อันนี้ไม่ใช่สกุตคือมันไม่ใช่แบบบีบๆแล้วมันจะ slow ตัวนี้คือแบบ มันจะเป็นสกุชชี่อยู่ข้างใน ก็เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวนะคะ อีกทีหนึ่ง คือให้ลุ้นนะสามชิ้นนี้จะได้ตัวไหน คือเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวภายใน คลิปนี้เราบอกว่ารีวิวสกุชชี่ กล่องเก็บมะม่วงอีริกนะคะ กล่องเก็บลูกมะม่วงเป็นสกุชชี่ของอีริกนะ คือเดี๋ยวเราจะเรียบเรียงใหม่ เนี่ยค่ะ เราจะพิมพ์ตามนี้เลยนะอีริกเนี่ยค่ะโปเกอะไรสักอย่างเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย